สำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านปอนางเหลิน จังหวัดนครราชสีมา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส วางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับที่ชัดเจน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็นเพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง โดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างระดับพื้นที่ และส่วนกลางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับพื้นที่ในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตรให้บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ต่อไป วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านปอนางเหลิน ตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ 6 ตำบลเกษมทรัพย์ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2542 โดยมีคุณปราง รุมสำโรงเป็นประธานกลุ่ม และในปัจจุบันคือคุณร่วม ดีสน้อยเป็นประธานกลุ่ม เนื่องจากความต้องการของสตรีในหมู่บ้านที่ต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องรายได้ จึงได้รวมตัวกันเดินทางไปศึกษาดูงานกลุ่มอาชีพ ณ อำเภอขามสะแกแสง โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย ภายหลังจากการเดินทางไปศึกษาดูงานในครั้งนั้น กลุ่มสตรีในหมู่บ้านได้กลับมาทดลองทำข้าวแตนและได้ปรับปรุงรสชาติเรื่อยมา จนได้สูตรข้าวแตนในแบบฉบับของตนเอง ในระยะเริ่มแรกได้ประสานขอรับทุนในการก่อสร้างอาคารและเครื่องมือการผลิตจากโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กลุ่มออมทรัพย์บ้านปอนางเหลิน อบต.เกษมทรัพย์ และจากการระดมหุ้นของสมาชิก โดยมีหน่วยงานราชการต่างๆ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ โดยเริ่มแรกสมาชิกกลุ่มก่อตั้งจำนวน 9 คน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 27 คน ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีดังนี้ ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มคือขนมข้าวแตนขาวและขนมข้าวแตนข้าวกล้อง ผลิตภัณฑ์รองของกลุ่มได้แก่ ขนมทองม้วน ขนมโรตีกรอบ ข้าวเกรียบผลไม้ และกระยาสารท สำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มได้แก่ข้าวแตนไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของข้าวแตนนะคะ คือข้าวเหนียว 1 กิโลกรัม เกลือ 10 กรัม น้ำตาล 20 กรัม งาขาว 20 กรัม และน้ำมันสำหรับทอดค่ะ วิธีทำนะคะ 1. แช่ข้าวเหนียวไว้ 1 คืนนำไปนึ่งสุก 2. ผสมเกลือ น้ำตาลทรายให้เข้ากันนำไปคลุกกับข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว 3. นำไปกดใส่พิมพ์แล้วนำไปตากแดดประมาณ 3 วันหรือจนแห้ง 4. นำไปทอดในน้ำมันใช้ไฟปานกลางหรือจนเหลืองตักขึ้นให้เด็ดน้ำมัน 5. บรรจุใส่ถุงค่ะ ในปี 2549 กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปอนางเหรินได้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการโอท็อปและได้ส่งผลิตภัณฑ์เข้าคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ และได้ระดับ 5 ดาว อีกทั้งยังได้รับรางวัลอีกมากมาย เพื่อการันตีว่าขนมข้าวแตนของกลุ่มมีความอร่อยไม่เหมือนใคร จุดเด่นของกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาหรืออย.ทุกผลิตภัณฑ์ 2. ราคาถูก 3. รสชาติอร่อยไม่เหมือนใคร 4. ความเข้มแข็งของกลุ่ม ปัญหาหรืออุปสรรคของกลุ่ม 1. ขาดอุปกรณ์จำเป็นอย่างเช่นตู้อบลมร้อน 2. ปัญหาจากสภาพอากาศเช่นฝนตกอากาศชื้นไม่สามารถตากขนมได้ 3. ขาดงบประมาณในการขยายลานตากและโรงเรือน การส่งเสริมการขายของกลุ่ม หากซื้อจำนวน 100 บาทขึ้นไปจะแถม 2 ห่อเล็ก และหากซื้อตั้งแต่ 10 กิโลขึ้นไปจะจำหน่ายกิโลกรัมละ 120 บาท จากราคา 130 บาท ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กลุ่มสามารถพัฒนาและยืนหยัดมาอย่างตลอดเวลา 20 ปีนั้น คงหนีไม่พ้นความเข้มแข็งในด้านความร่วมมือ ความสามัคคีที่เกิดจากความเข้าใจอันดีในหมู่สมาชิก และการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งช่วยผลักดันให้ทุกคนก้าวไปในทิศทางเดียวกันอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ และได้มีการประชุม ระเบียบวาระการประชุม คณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านเกษตรระดับอำเภอ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ 1 2568 วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9:30 น.ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านปอนางเหลิน ในระเบียบวาระที่ 5 เรื่องเพื่อพิจารณา 5.1 เห็นชอบผลการคัดเลือกหมู่บ้านชนิดสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และอาสาสมัครเกษตรกรขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ 2568 ของอำเภอปักธงชัย หมู่บ้านที่คัดเลือก บ้านปอนางเหลิน ตำบลเกษมทรัพย์ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สินค้า คือข้าวแตนผลิตโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านปอนางเหลิน หมู่บ้านปอนางเหลิน หมู่ที่ 6 ตำบลเกษมทรัพย์ เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ 2568 ได้แก่ 1. นางสุดใจ สวนจะน้อย 2. นางสาวอัญชลี สุภชัย 3. นายอำไพ ดีสำโรง